ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวราญ นอนนาคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเขาหาเลาะเห็ดคือเก่าครับ ครับ ไปเลาะลุ้นเห็ดกับบ่าวราญครับ กับบ่าวราญสิหมานบ่มื้อนี้ ไปกันครับ ครับ เห็ดก่อเขียวครับ ดอกพวงงามเลยครับพี่น้อง เห็ดก่อเขียวนี่ก็แกงแซ่บคือกันครับ
เห็ดก่อเขียวเกิดแล้วเว้ยบัด ทั้งบันหน่อย ทั้งบันก็เอากลางดังขนาดเลยบันนี้
นี่ครับ ออกยายกันเป็นหมู่ไปเลยครับพี่น้อง
ขางามขนาดจ้ะ
ขายาวๆครับ แกงแซ่บ
ไปเบียดอยู่ฟ้องพวกนี้
ออกยายมาเลยครับ เก็บกันยาวๆเลยครับ ดอกเฒ่าก็มี ดอกเป็นกอขึ้นกำลังเป็นจีขึ้นก็มีหลายครับ เอา โอ้ย ดอกนี้เอาบ่ได้
ที่เขาไปไต่อยู่บ่
มีข้างใต้ ใส่ไปตองมันบ่ เอาได้บ่ งามอยู่นะครับ นั่นก็ดอกมันบ่งามปานใดครับมัน เอาดอกงามมันเนาะ นี่
เป็นบ่งาม
เป็นดอกเฒ่านั่นทั้งดอกนึงใส่ นี่ กลับมาป่าใหม่ครับ มาเลาะเบิ่งป่าเห็ดก่อครับ
พอดีเลย
มากับพ่อพอดีครับ กำลังออก เอามาที่แรกก็หมานนะครับ
อันนี้สิหมานคือเก่า
มันหมานครับมันหมาน มาครับมาเก็บเห็ดกอกับบ่าวราญครับ เห็ดกอกำลังออกครับ สอง เก็บกันยาวๆเบิ่งยาวๆเลยครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดพี่น้อง ผู้บ่ได้ไปไสมาไสก็เบิ่งคลิปบ่าวราญเก็บเห็ดครับคลายเครียดอยู่บ้าน ไปไสมาไสก็ระวังตัวกันเอาเนาะครับเนาะ
มันมานำกับ
แมสอย่าขาด
มันมาเก็บเห็ดนำก็ออกมาหาว่าซั่น งานเขาเด้อ
ดอกงามๆเลย
งานเขาได้ยามเขาเขาออกมาทิ่มหัว
ครับเห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้โพ่นหนึ่งพี่น้อง บานนะครับแต่ว่ากระดอกยังแข็งอยู่ ออกเป็นหมู่เลยครับ
ดอกทองที่โพ่นนี่หลายปานใดเศร้าดอก
ครับ โพ่นนี่ นับเบิ้งนะครับ นี่เลย ดอกที่สี่
ดอกที่ห้าตัวบ่
ดอกที่ห้าป่ะ
แม่น
กีมันก็มีครับ ที่ห้า
ที่หกตัวนี้
ที่หกของ ที่เจ็ด
ยังไปเรื่อยๆ
โอ้ยจีนี่หน่อยมันเนาะครับเนาะเอาไว้ผู้อื่นเพิ่นมาเอาซะ จีหน่อยแห้ง ครับ
ไปเรื่อยๆ
จีหน่อยก็มี
ไปเรื่อยผู้เพิ่นเขาจังรู้
ครับ ดอกที่แปด ครับดอกหนึ่งดอกที่เก้า ครับ ไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ครับดอกที่10มาแม่ยาง มาแม่บ้านอ้อมโพนครับ
อ่านยัง
ดอกที่11ครับ ดอก12ดอกนั้นเอาบ่ได้ดอกเนาะ
เท่าแล้ว
เสือต่อไป12ดอกแล้วครับ นี่ครับ ดอกที่13ครับ ดอก14ครับ15ครับเอาหนึ่ง อะไรบ่16 17 ครับ 18
เห็นดอกนี่ เอาไปใส่
ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ที่ 19 ครับ ครับ นี่ได้ครับ มาอีก ยังอีกอยู่ครับ ดอกที่ 20 ครับบัดนี้
20
20 ดอกครับ
20 ดอก 20
<laughs> 20 ดอกหรือ 20 ดอกก็คือกันนะครับ
20 คือ 20
โอ้ย มาพ้อตอนเพิ่นบานครับพี่น้อง บานก็ยังเอาไปป่นได้อยู่ครับ ไปปิ้งตำป่นหอมครับ ครับ เก็บเห็ดตะไคแล้ว มาเก็บเห็ดหลังแหล่ครับ แม่บ้านนั่งกดสมาธิเลยครับ แม่บ้านทรงเมื่อยแฮงมื้อนี้
บ่แม่นหลายเด้อจ้า เมื่อย
<laughs>
เลาะแฮง
เมื่อยย่าง เห็ดก็เริ่มห่างแล้วครับพี่น้อง เอามาลุ้นกันเบิ่งว่าบ่าวราญสิหมานบ่ เต็มกะต่าคือเก่าบ่ครับมื้อนี้ ครับ ในๆ ก็มี โอ้ นี่อยู่ใต้พุ่มฮะ เปิดขึ้น โอ้ ออกไปใต้พุ่มไปเลยครับ
ยังโดนบ่ได้ดอก เฒ่าละ
ครับ กบภูครับ เห็ดนาแลครับ สองดอก ย่างขึ้นมาไกลเลยครับพี่น้อง บ่ทันพ้อเห็ดเลย ขึ้นมาพะลานเทิง
มาผิดเป้าแฮง
มื้อนี้มาบ่ถืกเป้าครับ เข้าผิดหม่อง มากับพ้ออยู่แล้วครับ แต่ว่ามันเห็ดเฒ่าเบิดครับ เห็ดวายแล้ว
บางดอกบ่ได้ถ่าย
บางดอกก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งเบิดซุดอกดอกครับ ซึ่งก็แม่สาวจะได้สิมันกันนะ อันนี้แม่สาวเว้ยผู้มัน โอ้ ครับนี่ครับหน่วยบักเข่งครับหน่วยบ่าวราญต่อยบางหันนี่ แม่บ้านเพิ่นอยากเลยไปตัดไม้มาต่อยเพิ่นครับ เพิ่นว่าสิไปต้มครับหน่วยสุกก็มีครับ ผู้มักก็ว่าแซ่บครับ มันก็สิออกรสชาติหวานแน่ฝาดแน่ครับ
ถ้ามันสุก ครับ คันบ่สุกก็ฝาดอย่างเดียว
เป็นหมากไม้ป่าชนิดหนึ่งครับ ออกไปอยู่นำป่านำดง ป่าธรรมชาติครับ มื้อนี้เฮาหาเห็ดก็บ่หมานปานใดครับ ก็ได้แกงอยู่ครับ ถ้าไปเบิ่งตอนขากลับออกไปครับ สิพ้อเห็ดอีกบ่ เบิ่งกับบ่าวราญว่าบ่าวราญสิหมานคือหมู่บ้านบ่ครับ สิได้หลายบ่ แม่บ้านได้บักเข่งย่างเลยครับ ครับ เห็ดเผิ้งดำครับพี่น้อง เผิ้งดำก็เห็นออกบ่หลายครับ
อยู่นี่สี่ดอกจ้า
ครับ ดอกหนึ่ง ดอกบ่งามปานใดดอกครับ หอยกินเพิ่น ครับ ดอกหนึ่ง ครับ เห็นอยู่นี่สี่ดอกครับ หมู่บ่ใหญ่เนาะ ครับ มื้อนี้เฮาหาเห็ดมาก็ได้พักใหญ่แล้วครับ มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดดอกครับพี่น้อง ก็พอได้แกงอยู่ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดหลังแหล่แหละครับ หลาย เห็ดหลังแหล่แน่ เห็ดกอแน่ ครับ มื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับ พอจะได้แกงเจ้าของนะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เปลี่ยนป่าใหม่ครับ ก็มาลองเบิ่ง บ่หมานครับ บ่คือคู่มื้อ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ ถ้าผู้บ่กดติดตามก็กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปโอกาสใหม่ๆจากบ่าวราญครับ ว่าบ่าวราญสิพาพี่พาน้องไปหาป่าใดอีก ครับ สวัสดีครับ